คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast คุณผู้ฟังครับ ในพระคัมภีร์ได้บอกกับเราในพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อที่ 2 ครับ บอกกับเราว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม มีเพื่อนของผมคนหนึ่งครับ ได้เล่าให้ผมฟังว่า เขาทำงานอยู่ในร้านกาแฟ เขาจึงรู้จักเกี่ยวกับวัตถุดิบต่างๆในร้านเป็นอย่างดีครับ และเขาได้เล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างวัตถุดิบ3อย่าง ที่อธิบายพระธรรมข้อนี้ออกมาได้อย่างเห็นภาพอย่างมากเลยทีเดียว 3อย่างนี้คือ น้ำตาลทราย น้ำร้อน และใบชาครับ ถ้าเปรียบน้ำร้อนแทนกระแสของโลก เมื่อเติมน้ำตาลทรายลงไป จากเม็ดน้ำตาลทรายแข็งๆ ก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นของเหลว ละลายกลืนหายไปเป็นหนึ่งเดียวกับน้ำร้อนครับ ขณะที่ถ้าเราเทน้ำร้อนลงในใบชา น้ำร้อนจะกลับเปลี่ยนสีเพราะรีดเอาความหอมและรสชาติของใบชาลงมาอยู่ในน้ำร้อน ส่วนตัวใบชาแม้จะเปียกชื้น ก็ยังคงสภาพความเป็นใบชาไม่เปลี่ยนแปลงไปครับ ทำให้เราเห็นว่าถ้าเราใช้ชีวิตตามกระแสของโลก เราก็จะเป็นเหมือนกับน้ำตาลทรายที่เมื่อเจอน้ำร้อนก็ละลายหายไปตามกระแสของโลก และถ้าหากเราใช้ชีวิตโดยไม่ทำตามกระแสของโลกนี้ เราก็อาจจะเป็นเหมือนกับใบชาที่ไม่ว่าจะผ่านน้ำร้อนอีกสักกี่ครั้ง ก็จะยังคงสภาพความเป็นใบชาไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยครับ ขอบคุณพี่แปมเพื่อนที่แสนดีของผม ที่นำเรื่องราวที่หนุนใจนี้มาแบ่งปันกับผม และผู้ฟังทุกท่านในคืนนี้นะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากหนุนใจผู้ฟังทุกท่านว่า ถ้าหากคุณผู้ฟังอยากจะเป็นเหมือนกับใบชาที่ไม่ว่าต้องผ่านน้ำร้อนมากเท่าไหร่ ก็จะยังคงเป็นใบชา ไม่ละลายหายไปเหมือนกับน้ำตาลทรายที่ละลายไปกับกระแสน้ำร้อนของโลก เราต้องรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราใหม่ทุกวันนะครับ เพราะการที่เราจะยังคงยืนหยัดในความเชื่อท่ามกลางกระแสและค่านิยมของโลกนี้ ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยครับ การติดสนิทกับพระเจ้าผ่านพระวจนะ ผ่านการอธิษฐาน ผ่านการนมัสการ และการประกาศความจริงในชีวิตของเราด้วยความเชื่อที่มั่นคง จะทำให้เรามีสติและมีอุปนิสัยที่เป็นไปตามพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเราได้แน่นอนครับ ผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงเลือกและเรียกคุณผู้ฟังเอาไว้แล้ว ให้เป็นผู้ที่จะใช้ชีวิตตามการทรงเรียกของพระองค์ และไม่ทำตามกระแสของโลกครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังที่จะมีสติ และรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ทุกวัน เพื่อเราจะเป็นเหมือนใบชาที่จะไม่มีวันละลายไปกับกระแสน้ำร้อนของโลกได้เลยนะครับ ถ้าผู้ฟังได้รับคำหนุนใจจาก EP นี้ ก็อย่าลืมแชร์ต่อไปถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในคืนนี้นะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ